ของอร่อยที่เรามากินประจำทุกครั้งอย่างแรกเลยก็คือไก่ย่างบขสครับ
ขายมายี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วโอ้
โอ้โห ขอบที่มีหนังติดอ่ะกรอบ
แถมปลาแดกบองมาพร้อมพี่น้องโอ้โหปลาร้าบอง
ปลาร้าโคตรหอมเลย หืม
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับ เอาเส้นให้ปอเลย
ขอนะ ลูกชิ้นปลาเด็ดจริงต้องมาลอง
ซอยจุ๊ครับแล้วก็ก้อยเนื้อ
ต้องเยอะๆมันไม่มีไม่มีกินแคบ ว้าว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 
อันนี้ติดผงขาวกัน
สีเหลืองสวยมาก
หอมข้าวคั่ว
แน่นอน
ห่อ
เนี่ยดู
อืม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่
บ้านตากล้องเองครับผมอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม
ในฐานะที่พี่อุ๋ยเป็นเจ้าบ้านวันนี้เราจะให้พี่อุ๋ยพาเราไปกินของอร่อยๆที่พี่อุ๋ยแบบว่าคือมาบ้านต้องกินอะไรอย่างเงี้ย
ของอร่อยที่เรามากินประจำทุกครั้งอย่างแรกเลยก็คือไก่ย่างบขสครับเป็นไก่ย่างที่ง่ายๆบางทีไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยกินกับข้าวเหนียว
ไม่ไหวแล้วไปไปกิน ร้านไหนจ้ามีหลายร้านมาก
เอ่อปกติที่นี่ก็อร่อยอร่อยทุกร้านครับแต่ว่าวันนี้เราจะมากิน ร้านที่เรามาซื้อประจำก็คือร้านปาติ๊กครับตรงนี้ครับร้านปาติ๊กไก่ย่างส้มตำ
อันนี้เหรอ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ เป็นไง
สวัสดีครับผม
จ้า
มาซื้ออีกแล้วครับ
เอา
จ้าเอาเลยค่ะ
ไม่ได้กินนานแล้ว
นานๆมา
นานๆกลับมาบ้านทีครับ
เอาน่อง น่องสี่ค่ะ
ก็จะมีน่องนะ น่องแล้วก็แล้วก็ปีกแล้วก็เครื่องใน
เอออันนี้อันนี้เอาอันนี้ก็ชอบข้างใน
นี่แล้วก็เครื่องในอ่า
นี่กำลังย่างเลย
จ้ากำลังย่างร้อนๆเลยค่ะ
โอ้
ย่างฮ้อนๆย่างฮ้อนๆ
เอาปีกไหมหนู
เอาข้าวเหนียวน้ำครับจะ สองห่อครับมีบ่
มีค่ะมีข้าวเหนียว
นี่ครับมี
อืมกำลัง
ข้าวเหนียวร้อนๆเลย
โอ้ตัวนี้ครับหนึ่งหนึ่งฮ้อนๆเลยอันนี้เป็นร้านประจำครับที่ตากล้องมากินนะครับแต่ว่ารสชาติก็อร่อยทุกร้านครับ
อร่อย ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบบาทลูกแถมตับให้ด้วยแจ่วบองไหมครับ
เอากันเลยครับ
ค่ะเจ้าบ้านจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
อ๋อลืมจ้ะ
<laughs>
หกสิบจ้า
ร้อยหกสิบบาท
จ้า
อันนี้คือไม้ละยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจ้า
ไม้ละยี่สิบห้าไม้ละยี่สิบห้าเนาะ
จ้ายี่สิบห้า
ตะกี้ไม้จักบาทตั้งแต่ดุนๆสมัยตะกี้เริ่มขายแต่ไม้จักบาทยาย
เริ่มขายสมัยละห้าบาท
ไม้ละห้าบาทถึงไม้เลยเนาะผมผมท่านกินตอนไม้ละสิบหรือสิบห้าตอนเด็กหน่อย
แมน ห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาท
โอ้ย
ขายขายมาจากปีละ
ขายมายี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วโอ้ขอบคุณครับผมไปแล้วครับผม
โอ้ ค่ะ ไป
ค่ะ
ไก่ย่างบขสครับเราก็ต้องกินกันที่บขสครับมาเริ่มได้เจ้าปอโอ้โห
กัดเลยนะเพราะไม้นี้เป็นของฉัน
หอมมากอ่ะ เป็นไง
อืมหืม ขอบที่มีหนังติดอ่ะ กรอบ
อร่อย
อืม อืม ไก่เนี่ยเขาใช้ไก่อะไรนะ
ไก่หนุ่มๆหน่อยอ่ะไม่ใช่ไก่แก่นะไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ใช่ไก่แก่
ไก่บ้านไหมไก่บ้านใช่ไหม เดินไปถามใช้ไก่อะไรเนื้อจะมีความแบบสู้ฟันเหนียวนุ่ม
ส่วนตัวตากล้องครับอันนี้คือส่วนที่ตากล้องชอบที่สุดตรงนี้หนังตรงนี้จะ เค็มๆหน่อยครับอร่อยกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก
ชอบเหรอ
ใช่
ไม่ให้กิน
เอาไปเลยจ้ะมีหลายไม้
อืม
มันจะมีส่วนที่กรอบแล้วก็นิ่ม ออกเค็มๆหน่อยอร่อยมาก อืม
อืมก็ชอบตรงน่องมากกว่า
ข้าวเหนียวหน่อยอ่ะ
รสชาติจะออกเค็ม เค็มนิดๆแบบว่ากินกับข้าวละ
ใช่ น้ำจิ้มไม่ต้องเลย
อืมไม่ต้องน้ำจิ้มจริงๆอร่อยมาก
ไก่ที่นี่ แต่ว่าเขาแถมปลาร้าบองแถมปลาแดกบองมาพร้อมพี่น้อง
แกะปลาแดกบองด้วย
อ่าแกะปลาร้าบองเลย
อืมนี่นะเขาจะให้มาแบบแบบนี้
มัดเป็น คือยังแหนมตุ่มนี่
เป็นจุก
<laughs> อืมโอ้โหปลาร้าบอง
ๆปลาร้าโคตรหอมเลย อืม นี่
ของอร่อยเลยครับตัวนี้ตับเครื่องใน
แล้วเขาจะมี
ไส้
ไส้พัน
ไส้ไก่พันรอบๆไส้นี่อร่อยมาก
อืมตับจะออกเค็มเค็ม เค็มกว่าตัวเนื้ออันนี้กินกับข้าวเหนียวอร่อยพอดีเลย อืมขอไส้หน่อย อืม แล้วเขาย่างแบบพอดีข้างในยังฉ่ำๆอยู่แต่ข้างนอกกรอบๆอืม
ตับแบบกรอบนอกนุ่มใน อืมสาวค่ะสาวใส่ค่ะ ทำด้วย ปลาร้าบอง
อร่อยจริงถ้าใครไม่เคยกินแล้วผ่านมาลองมาแวะกิน
พอใจยังกับไก่ย่างบขส
อืมเดี๋ยวไปกินที่บ้านต่อ
ทีนี้ตากล้องจะพาไปกินของอร่อยอย่างต่อไปที่ตากล้องกลับมาบ้านต้องไปกินประจำไปกันเลยร้านนี้อร่อยแน่นอนครับ ครับตอนนี้มาถึงแล้วครับร้านที่ตากล้องชอบกินเป็นประจำก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับชื่อว่าร้านตะแคงชามอยู่นะครับอยู่ตรงข้ามตลาดสดของอำเภอพยัคฆ์ครับ ร้านนี้ก็เด้อสองไม้กลางร้านนี้เด้อนี่
เออต้องมาสองร้านนี้นะ
<laughs> นี่ค่ะ
นี่ครับผมไอ้ไอ้พวงกุญแจรถตากล้องนี่ก็เปลี่ยนทานอยู่นี่ตั้งแต่พุ่นเด้อนี่ท่านในเมืองเจ้านี่
<laughs> ของปอ
อ่ะ
ทานอะไรคะ
เอา
เอาอะไรดี
เย็นตาโฟสิ
อ่าฮะ
ปอเส้นใหญ่เอาเอาปลาเส้นด้วย
ใหญ่โฟแล้วก็เพิ่มปลาเส้นเนาะ
ค่ะ
ของพี่เอาเส้นบะหมี่
บะหมี่โฟปลาเส้น
ปลาเส้นใช่ใช่โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น้ำซุปคือหอม หอมเส้นปลาใช่ไหม
ใช่ที่เด็ดก็คือลูกชิ้นปลาครับเส้นเส้นนี่ก็คือลูกชิ้นปลานะ
เส้น
เรียกว่าปลาเส้น
ขอกินปลาเส้นก่อนเลย
อืม เต็มคำเลย
อืมนุ่มหนึบหนึบอืมกากหมูที่อยู่ในกระเทียมเจียวอ่ะ
อร่อยอย่างเงี้ยหอม อืม
อืม
เป็นไง
หอมกระเทียมเจียวมาก
ลูกชิ้นปลาเขาอร่อยทุกอันเลยนะแบบยาวก็อร่อย
แบบยาวมาแบบนี้ อืมไม่คาวเลยอืม
ชอบชอบ
นี่ก็ปลา อืมนุ่มอร่อยไม่คาว
บางทีแทบไม่ต้องปรุงนะ
ก็ไม่ปรุงน้ำซุปเขาพอดีมากไม่ต้องปรุงเลย
อ่ะเอาเส้นให้ปอเลยพี่กินบ่อยแล้ว ยกให้ปอ
ขอนะ
อืมเอาไปเลยอร่อย
ยอมรับ
เอาเส้นเขาอร่อยจริง
นุ่มๆเด้งๆลูกชิ้นปลาเด็ดจริง ต้องมาลองนุ่มหนึบไม่มีความคาวเลย
อ่าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินครับเอ่อหลังจากที่เรากินเสร็จเราจะพาทุกคนนะครับไปซื้อวัตถุดิบ เพื่อที่จะไปทำเมนู
อะไรจ๊ะ
มื้อต่อไป เป็นอะไรเราไปดูกันเลยในตลาดกันไป อ่ะตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปหาวัตถุดิบกันก่อนอร่อยแน่นอนปอต้องชอบพี่จะพาปอไป เขียงเนื้อเขียงเนื้อที่ซื้อประจำเปิดหรือเปล่าวะวันนี้เขาเปิดหรือเปล่าไม่รู้ไปดูก่อน ในตลาดนี้อ่ะเจอแล้วร้านนี้
เจ๊บวยบอก
เปิดแล้วร้านนี้แล้วกันร้าน ร้านร้านเจ๊บวยเนื้อวัวเราซื้อประจำครับร้านนี้
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ครับผม เซลไป เฮ็ดก้อยครับ ไปก้อยเอาจากเอาจากโลนึงเสือห้องไหน้ำจังหน่อยนะครับ รวมเป็นโลครึ่งพอดี ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับไปซื้อผักด้วย
ค่ะ ค่ะ ไม่ใหญ่ไปไหนละ
นี่เลือก ไม่รู้แล้วเลือกเลยเดี๋ยวแกก็มาเอาสองมัดก็ได้นะ
ซื้อแยกดีกว่า
ซื้อแยกบอก
เผื่อไปทำอย่างอื่น
เออเดี๋ยวทำอย่างอื่นนะนี่ใส่บ้างเออนี่ผักซี่นี่กินหมดพวกนั้นนี่
เอาผักชีเอาไปด้วยบ่
กินกิน
อ๋อไปกินแก้มบ่
กินกินแก้มอืม
ผักเม็กผักสะเดา
กินกับลาบกับก้อยเนาะ
ผักเม็กอันนี้ผักสะเดา มีทั้งหมดเลย
เอาเอาไปเบิ้ง
เอาเอาเอากินกับก้อยได้ไหมคะเนี่ยอ๋อค่ะ
เมียนเมียนแซ่บน้อง
ครับ
เอาไปด้วย
สมสมไว้หน่อย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปแล้ว
อ่า
ครบแล้ว ครับทุกคนครับตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วครับตอนนี้เมนูต่อไปที่กำลังจะทำมันก็คือ
ซอยจุซอยจุ
นี่ครับซอยจุครับทุกคน ซอยจุครับแล้วก็ ก้อยเนื้อ ใช่ไหมปออยากกินหรือเปล่าเนี่ย
ไปกินก้อย
รอกินได้เลยครับ เฮ้ย
นี่ดูเชฟเรากำลังเลี้ยงเนื้อนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
เป็น
กรอบนอกนุ่มในพร้อมเชฟบ้อก
โอ
อย่างให้พร้อม
เป็นไง
อันนี้ผมเจียวขม
ตามกษัตริย์เหรอ
อันนี้สามคือสัตว์
ครับปอ
นี่
อันนี้เหรอคะ
อ่าใช่
อันนี้ก่อนอ่ะ
ถามมาทันเลย
อ่าเมียน
สามสิบกีบ
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็
ต้องเยอะๆ
เยอะๆ
สามถ้วยเลยล่ะ
มันนี่มีรถ
ถ้าคาวให้เตะ
เราโซ่รถกัน
ถ้าเขาให้เตะด้วยเชฟบอก
นี่
อ่าถ้าจะไม่มีรสเนื้อเลยมันจะ
รสชาติเราโซ่เลยล่ะ
หอมหวานไปเลยมันจะมันไม่ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย
อืม ผ้าเขาเรียกผ้าคีริ้วใช่ไหมคะ
อ่าทีนี้ห่อตับ
ผ้าคีริ้วมันกรอบ
นุ่มใน
แล้วก็ตับนุ่ม
หวาน
น้ำตามน้ำตามโอ้เป็นไงอร่อย
เนี่ยลองที่อยู่
อืม
อร่อยไหมเดี๋ยวรอนู่นเลยต่อด้วยก้อย
อร่อยมาก กรุบ
นี่นะครับ เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในครับ
สามสิบกี่พันตับ
ตุ้ยเยอะๆยำเลยวันนี้กุ๊บ
แซ่บครับ
อ่ะมาพักพัก
อืมเอาผัก เป็นไรเนี่ย
ไม่ขาวเนาะ
อืมไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้า
หรือว่าเป็นเพราะอันนี้
ใช่มันอยู่ที่เครื่องปรุง
มีเสาอย่างเราเดินพัฒนา
บอมันกินดีพรก้อนมูลนะ
หวาน
ตีแท็ก
มีคนรวยพรแม่ เนี่ยเสียงสุกเลย
โอ้โห
น้ำหมดเลยข้าวคั่วเหลือน้อย
พริกสิบโลค่ะ
หกสิบโลโอเค
<laughs> พริกตำเองด้วยนะ
โอเคแค่นี้พอเดี๋ยวเผ็ด
ยังเผ็ดเลย เอ้ยแกงหน่อไม้
เอาสูตรสารคามเนาะลาบนะ
เอาไปมาสิไปกิน
โอเค ก้อยสารคาม
ปลุกเคียงปรุงยังแม่เรียบร้อย
ก้อยสารคามไม่ใส่น้ำปลาครับ
ใส่ที่มาขัวกับขัวใส่มาขัวกับพี่
อ๋อใส่เกลือ
ตอนใส่ชูรสไม่ต้องถ่ายนะ
มัน
อืม
ครับ
แซ่บหน่อย
ว้าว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 
ป้ากินบ่
<laughs> เป็นเป็นไรใส่หลายแซ่บหลาย
บ้านนี้ติดผงขาวกัน
สีเหลืองสวยมากเลยเราตาย
อื
โอ้ยจูง
ม
มันก็แม่นี่น้ำมาปานามัย
หอมหอมข้าวคั่ว
มันจะหอมข้าวคั่ว
แน่นอน มาใส่ผักอีกบ่เนี่ย
ใส่ที่
ขอบคุณค่ะอืม เดี๋ยวรอไอ้ไอ้แกงหน่อไม้
เอาอีกไหม
มาพยัคต้องกินอย่างเป็นอย่างแหลกเวลามาพยัค
ต้องกินไก่ย่างครับ
ไก่ย่าง
อืม
อันนี้ บ่ได้นัดกันมาเด้อ signature เดเนียนก็บอกว่า ต้องมากินไก่ย่างครับ กินก้อนเลยอันนี้มีตับด้วยครับ
อันนี้อันนี้มี
อืม
อืม
โอ้ my god กล้ากินบ่
<laughs> ชิมหมด
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
ร้านนั้นแล้วแดงก้อนฮอต
นุ้ยกระติบนี่สวย
โอ้ย เอาดูติบข้าวนี้ โอ้คืองามแท้
อ่ะวันนี้มีมีอะไรบ้างคะเจ้าเจ้าบ้านคะ
ก้อยครับนี่ครับก้อยงัว อันนี้แกงหน่อไม้ครับนี่แกงหน่อไม้ครับ ใส่ผักขาใส่ชะอม แล้วก็
เดี๋ยวทายก่อน
ปิ้งไก่ครับที่นี่
ปิ้งไก่เมื่อเช้า
ไก่พยักค่ะ
แน่นอน
อร่อยมากเลย
ปิ้งไก่บขส อ่ะลุยปอ
อันอันนี้ทำอะไรคะ
ทำเนื้อย่างครับ
เนื้อย่างโอ้ยอีกเมนูหนึ่ง
อันนี้จะย่างเนื้อด้วย นี่อันนี้เนื้อย่าง
ขี่ตาขี่รถตามมาแล้ว
ตามเลยครับ
เนี่ย รถสปอร์ตหรู
อยู่แหละ
เอาไงไปก่อน
ขันมีแท้
มีแค่สุดยอดหวาน
เมนูแรกจัดเลยปอนี่
ก้อย
ก้อยครับ
เอามือเด้อบ้านเฮาบ้านเฮา มาบ้านผู้ต้องได้กิน
ไม่ถอย
ก้อย
คนยิ้มเผา
แซ่บ
อืมกินพร้อมกันได้ไหมคะหรือว่า ต้องกินทีหลัง
แยกก็ได้รวมก็ได้นะเฮ้ยคนเขาไม่ห่อวะ
อันนี้ใบ ใบมะกอกห่อ
เนี่ยดู
อื อืมแซ่บมาแจ็คมากินแจ็คมานั่งนี่แจ็ค นี่
นี่
ครับของจริงก็อย่างนี้ครับ
ของแท้ของแท้
ของแต่ว่ามันคือมันต้องกินหลายๆคน มันต้องแซ่บ เพียงไหน อันนี้แกงหน่อไม้ครับ ใส่ผักขา
ยาย
แต่มึงห้องเผ็ดป่ะ
เพียงไหน
คือบ่เผ็ดคือบ่ซื้อมาเผ็ดนะ
แบบ
เนี่ยมึงมึงมาถึงยัง
แซ่บป่ะสาว
โมโห
แซ่บเนาะ
น้ำอ่ะ
มา
นี่ปิ้งไก่
แมนยูปะไปหาแมนยูปะ
ของเด็ด ของดี
หาแมนยูปะ
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำ
ตำ
ตำบักหุ่งตำเล่าเนี่ย
เออเราต้องมีผักกระถินไหม ได้ไหมนี่นี่พี่อุ๋ย
ไปกินไปกินแล้วท่าไง
นู่นผักกระถินผมเก็บผักกระถินอยู่
ขอให้กินแบบคือที่ใส่ไงค่อยเก็บทั้งกระทัน
อืมส้มตำ อืม
อืมนัว
กินให้ลิกแล้วอ่ะ
จิ้มแจ่วเพิ่ม
จิ้มอันนี้
โบราณนี่เขาไม่
เมื่อกี้อันนี้บอกว่าให้จิ้มแบบนี้
อ่าจิ้มนี้
แจ่วดูจิ้มจิ้ม
อืมก้อยขม
เอ้
เจียวขม
ยอันนี้ผักที่เราซื้อมาจากตลาดผักผักอะไรนะคะย่านี่
ก็เลยไม่รู้จะทำ
ผักเม็กผักเม็ก
ก็เลยไม่รู้จะทำบวชแล้วจะเป็นคืนอาจจะโยมก็แต่เขาเองกัน มีวัดประท้วงกับประท้วงมีเมียกับมีเมีย
มันจะรสชาติจะ เข้มเลย
เป็นไง
อืม
มอนปุ๊บกินเหล้ากินเหล้า
อืมกลิ่นเหมือนชมพู่เหมือนชมพู่เลย
นี่แหละก็
หอมไหม
ปฏิบัติ
รวบ
ครับผม
ใส่หยังแน่ลุงขนาดเครื่องปรุง ถามมาดิ
อ่าข้าวคั่วหอมซิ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 มเบิง
ถามมาดิใส่หยังแน่ลุง
อืม
สุดยอดเลย บอกได้คำเดียวว่าซื้อกุ้ย
อ่ะปอ
อ๋อติดมันเลย
อ่ะในเขียงเลย
ติดมันแล้วติดมันติดมันแล้วใช่ติดเนื้อนิดนึง
มามาสารคามบ้านพี่หุยมันต้องกินเออ
อร่อยเอาเนื้อเล็ก
โอ
อืมโอ้
้
อ่า
ลองจิ้มดูทีนี้จะรู้ว่ามันแซ่บไม่จิ้มก็ได้
เนี่ย ติดมันอร่อย
ติดมันอร่อยครับ
เนี่ยแล้วปอบอกจะให้น้าเข้ามาย่างให้กินอีก
อันนี้ติดมัน
บ้านพี่หุยต้องได้กิน
อืม ติดมันโคตรอร่อยเลย
มันต้องกินร้อนๆด้วยเดี๋ยวให้ชิม
ว่าจะจิ้ม
อืม
เนี่ย
แซ่บ
แซ
เอาเลย่
บ
ว้าว
อย่างเดียวกันเกิดมาก็โดนหมดเลย
ของที่ กินทีหลัง อร่อย
น้องบางปะโอนมาแม่ยายแดงไปล่ามาจิ้งจอกมาเนี่ย
มันมีหมาจิ้งจอก
ยึดเป้าอ่ะ
แต่แหละมีหมาจิ้งจอกความ
ไปไล่มาทำไมอ่ะ
ล่ามา
เขาบอกว่ามีคนเห็นหมาจิ้งจอกในหมู่บ้าน
โอ้มันยิ่งพอ
มันแต่ว่าน้อยคนมากที่จะเห็นตัวมัน
อืมว่า
กินละ อันไหนอร่อยสุด
อร่อยทุกอย่างมาที่นี่อร่อยทุกอย่างอืม
อร่อยทุกอย่างตอนนี้ชูรสหายไปครึ่งห่อแล้ว
ไปไปกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
แจ็คมี
บ๊ายบายครับ
เอ็กซ์สดป่ะ